นายอาทิตย์ พีชานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนระบุว่าบริษัทบริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลและร่วมต่อต้านทุจริตแต่รายละเอียดการลงโฆษณาในส่วนของบริษัทนั้นยังไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดแต่ย้ำในหลักการว่าต้องลงโฆษณาในบริษัทที่บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เช่นเดียวกับนายบุญชัยโชควัฒนาประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัทสหพัฒนพิบูลผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคปฏิเสธข่าวโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ระบุว่าเครือสหพัฒน์จะยกเลิกการซื้อโฆษณาในรายการของนายสรยุทธโดยชี้แจงว่าไม่ได้ซื้อโฆษณาในรายการดังกล่าวมานานแล้วและไม่มีแผนซื้อโฆษณาในอนาคต ทางด้านนายบุญเกียรติโชควัฒนากรรมการผู้อำนวยการและประธานกรรมการบริหารบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนในเครือสหพัฒน์ระบุว่ายังคงซื้อโฆษณาในสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามยังคงซื้อโฆษณาตามปกติค่ะเนื่องจากไม่ได้ผิดร่วมกัน ขณะที่กลุ่มปตท.ไม่ลงโฆษณาในรายการที่บริษัทไร่ส้มผลิตและล่าสุดได้ย้ายเวลาโฆษณาคลื่น หนึ่งร้อยห้าจุดห้า Easy เอฟ เอ็ม ไม่ให้ตรงกับเวลาการถ่ายทอดเสียงรายการเรื่องเล่าเช้านี้แต่ยืนยันว่าไม่ได้ถอดโฆษณาจากช่องสามทั้งหมด ด้านหน่วยงานภาครัฐธนาคารออมสินพิจารณาไม่ต่อสัญญาการซื้อช่วงเวลาโฆษณาทั้งรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์และเรื่องเล่าเช้านี้กับบริษัทไร่ส้มมูลค่า สี่สิบ ล้านบาทเนื่องจากต้องการสร้างบรรทัดฐานธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นเพราะโดยปกติแล้วการทำสัญญาการซื้อช่วงเวลาโฆษณาเพื่อการประชาสัมพันธ์ของธนาคารผ่านรายการดังกล่าวนั้นจะพิจารณาทุกสามเดือนซึ่งจะหมดลงในเดือนมีนาคมและก็จะไม่มีการต่อสัญญาอีกอย่างแน่นอน ขณะที่ธกสมีการลงโฆษณาในช่วงเกษตรฮอตนิวส์ใช้งบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งก็ได้หมดสัญญาลงแล้วและจะไม่พิจารณากลับไปซื้อโฆษณาอีก ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์ระบุว่าได้ซื้อโฆษณาตามคำแนะนำของเอเจนซี่และลงโฆษณาที่ช่องสามบ้างแต่ได้หมดสัญญาลงเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงได้แจ้งต่อเอเจนซี่ว่าไม่ประสงค์จะซื้อโฆษณาต่อ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ยกเลิกแผนการโฆษณางานแสดงสินค้าต่างๆในรายการนายสรยุทธสุทัศนจินดาทุกรายการโดยอาจจะมีการพิจารณาโฆษณาในรายการอื่นๆของช่องสามแทนเช่นรายการเศรษฐกิจเนื่องจากนายสรยุทธต้องคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำคุกในคดีไร่ส้มทำให้มีเอกชนนั้นมีการท้วงติ่งซึ่งอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการจัดงานจึงจำเป็นที่จะต้องปิดจุดเสี่ยง โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้มีการโฆษณางานแสดงสินค้าต่างๆผ่านรายการของนายสรยุทธมานานกว่า สิบ ปี